อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังของมีค่าสูญหายคือราศี
นี่
เมษครับ
นั่นไง
เฮ้ยบอลเหรอ
บอลนะบอล
อาจารย์ครับทำไมถึงเป็นเมษครับอาจารย์ครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังของมีค่าสูญหายราศีเมษ ผมไม่ได้แช่งโหราศาสตร์เป็นเรื่องราวที่บอก ชะตากรรมที่จะปรากฏเกิดขึ้น เรื่องดีชื่นใจมุ่งมั่นทำลุยเรื่องร้ายระวังป้องกันไม่ประมาทเรื่องนี้เป็นการป้องกันระวังดาวประจำตัวของชาวราศีเมษในขณะนี้โคจรเป็นวินาศแก่ตัวเองแปลว่าตัวเองจะเกิดเรื่องราวต่างๆแบบไม่คาดฝันแบบไม่คาดคิดนึกไม่ถึงแบบ เป็นไปนอกเหนือความคาดหมายข้อ2ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรมาเล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาทศุกร์ เจ้าเรือนการเงิน7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ร้อนอกร้อนใจ สูญหายแปลว่าอาจได้คืนครั้งนี้มีแนวโน้มจะได้คืน แปลว่าอาจจะสูญหายเพราะเราลืมหรือสูญหายเพราะสูญหายจริงๆเดี๋ยวมีคนเก็บส่งคืน หรือสอบสวนทวนความแล้วได้คืน มากกว่าที่จะ หายไปเลยต้องแยกเรื่องนะครับ ระวังมีของมีค่าสูญหายเนี่ยนะครับ แปลว่าไม่ได้ถูกโจรกรรมไอ้เรื่องนี้เพราะความประมาทเลินเล่อของคุณเอง เพราะความไว้วางใจที่เผลอเลอวางทิ้งขว้างของสำคัญเองเพราะฉะนั้นต้องระวังเลยเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ระวังของมีค่าสูญหายได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ